ทำไม ปะปีทำงาน ตอนนี้ปะ
อาปะปี
ปะปีเลิกงานแล้วกำลังกลับบ้าน โดนดุทุกวันเลยดื้อ โยกโต๊ะจนจะหงายท้องแล้ว เมื่อวานก็ตกเก้าอี้ตรงกลางใช่ไหม ดื้อใช่ไหมอินเทนอ่ะ ดื้อเปล่า มองหน้าทำไม มองหน้าทำไม เอาเข็มมาเย็บปากดีกว่า ดีไหม เอาเข็มมาเย็บปากอินเทน
เอาเกมอันนี้ป่า
เออ เพราะว่าอินเทนโวยวายให้ย่าเสียงดังด้วย
อายจังตัววาย
โวยวาย จะตกเก้าอี้ดื้อ
เออ นาย ก็อี
ดื้อด้วย
ที่ วายวาย
โวยวายด้วย ดื้อด้วย
ที่ด้วยวายด้วย
ต้องตีใช่ไหม
ต้องตี
โอเคนะ
โอเค
ขอตีหน่อย
ไม่กะ
ขอหน่อย
ไม่กะ
ไม่ให้สิ
อัน
โอเค ที่อยู่
เดียวอีกาเดียวแก。